สายไหมนี่ไงอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไหม <laughs> แม่ซื้อมาให้กินนะสายไหม
มีเหรียญแค่2 อัน
เนี่ยอ่ะกินเลยน้องกินเลย
ขอซื้อพิซซ่าก่อนได้ไหม
กินเลย ไม่ใช่กินถุงเอ้ย ดู
โอเค
ก็เขาบอกว่า
ไปซื้อก่อน
หมากินได้ไง
ซื้อพิซซ่าก่อน
เอ้ยรอแล้ว อ่ะน้องชิมดิชิมดิ เออชิมดิ เอ้ยหกหกมันจะหลุดแล้วมันจะหลุดทางยวง ช่วยระบบขับถ่ายช่วยขับสารพิษช่วยอะไรอ่ะ มันคือ <laughs> ต้นข้าวสาลีอ่อน กินยังรู้ยัง
โอเคได้
จะไปคาบถุงทำไมโอ้โหดื้อจัง มันไม่น่าจะกินมันน่าจะกัดเล่นมากกว่านะเนี่ย
ได้
เอา กินเปล่า กินเปล่า <laughs> ไม่น่าจะกิน
ก็หนูไม่รู้
ไหมมันเป็นของกินไม่ใช่ของเล่นนะ ดูดู ดูเอาเอา ชิมดิน้องชิมดิอร่อยเปล่า ไหมน้องชิมดิอร่อยเปล่า
ไหมพิมพ์ย่า
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ไม่น่าจะกินกัดเล่นอย่างเดียว
แน่นอน
ดู ดู